รู้
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เฮ้ย เสียงเหมือนคนร้องเพลงด้วย นั่น ได้ยินไหม
มีเสียงอะไรเยอะแยะเลยอะ เนี่ยเสียงนี่ก็มี
มาตาหรอ มาตาหรอ มาตาหรอ
มันลุกขึ้นแล้ว มันลุกขึ้นแล้วอะ มันลุกขึ้นแล้วมันจะไปไหนนะ มันคืออะไรอะ
มันเดินหนี หุย
มันหายไปแล้วอะ
หุยหุยไปไหนวะ
นะ
นู่นนู่นนู่น
ฮะ
เห็นไหมทุกคนนู่นนู่นนู่น
เห็นไหมเห็นไหม
ทุกคน จะกลับมา น่าจะเป็นผู้หญิง หรือเปล่าไม่รู้นะ ก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆป้าน้าอาทุกคนรวมทั้งพีซีด้วยครับ และในค่ำคืนนี้ผมจะมาพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งใต้สปริงเวย์ที่ผมเจอชายปริศนาซึ่งผมข่าวนั้นแล้วก็ ซึ่งผมได้ทำประวัติบริเวณที่เนี้ย ว่า เขาสร้างเขื่อนนี้ใช้หัวมนุษย์ยิงตายทั้งกลมประมาณ7 คนนะทุกคนแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าและในค่ำคืนนี้ ผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมมากับนี่นาลีคนรักธรรมชาตินะทุกคนนี่
สวัสดีค่ะนาริโคราชธรรมชาตินะคะวันนี้ก็จะมาพิสูจน์กับอาจารย์ดูด้วยนะคะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครับผมทุกคนเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนาลีคนรักธรรมชาตินะช่อง YouTube ของเขานะคือว่า นาลีคนรักธรรมชาติทุกคนพิมพ์เข้าไปน่าจะเจออยู่นะแล้วก็ จะมีคนหนึ่งซึ่งหายไปหลายวันเลยซึ่งไปเรียนที่กรุงเทพเพิ่งกลับมาคือหลานสาวผมนี่ชื่อ นี่เลย
ก็ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ หนูได้มาพิสูจน์กับอาจารย์ดูแล้วก็นาลีคนรักธรรมชาตินะคะ
โอเคครับผม โอเค ทุกคนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรา3คนด้วยครับผมเรามาพิสูจน์ความจริงอีกครั้งหนึ่งและก็อย่าลืมเข้ามาติดตามนาลีเยอะๆนะเพื่อว่าเป็นกำลังใจเพื่อทำ YouTube ต่อนะทุกคนตอนนี้นาลีก็ไม่มีรายได้นะวันๆก็ไม่มีอะไรทำทุกคนก็อย่าลืมเข้ามาติดตาม หรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้กับนาลีด้วยนะช่องของนาลีคือว่านาลีคนรักธรรมชาติและในค่ำคืนนี้เราต้องแบบมาพิสูจน์ความจริงอีกครั้งหนึ่ง คืนที่ว่าสปีวิเนี่ยเอาอันนี้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันดีกว่านะทุกคน ไป ก็แล้วครับทุกคนตอนนี้พวกผมซึ่งมาพิสูจน์ความจริงอีกครั้งหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าจะมี หญิงที่ตายท้องกลม นั่นนาลีนะ
ใช่ค่ะ
และเขาจะมาถวายในเขื่อนแห่งนะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเจอหรือว่าคืนที่แล้ว อาจารย์ดุงมานะแต่ว่าเจอชายปริศนามันหัวข้าวอะ
เออ
แล้วมาหายต่อหน้าต่อตาเลยแล้วมาคนเดียวถามว่ากลัวไหมก็กลัวนิดๆแต่ว่าไม่กล้าบอกพวกพี่ๆเขา อันนี้เดี๋ยว
วันนี้เรามาพิสูจน์อาจารย์ดูนะคะ เพราะว่าจะมาเป็นเพื่อนกันด้วยแล้วก็จะมาพิสูจน์กันด้วย พิสูจน์
แล้วก็ ทุกคน น้องสวยซึ่งกลับมาจากกรุงเทพใหม่ๆนะนี่ เขาก็ ใช้โทรศัพท์เปิดไฟนะ
ใช่ค่ะ
รอบที่แล้วขับไปอะไรขับไป อะไรนะไปเนี่ยผีปอบกับผมนะ เขาเจอเหตุการณ์นั้นเขาไม่กล้ามาอีกแต่รอบนี้เขาจะมาอีกทีนะเพราะเขาเริ่มจะเป็นสาวแล้วก็เริ่มจะ ความแข็งแกร่งของเขาเริ่มจะมาแล้วนะ เสียงเหรอ
รู้สึก
ลูกแกทัก
ตุ๊กแกทัก รู้สึกขนลุกนะ ตุ๊กแกทักแล้วรู้สึกขนลุกนะ
เสียง
เสียงอะไร ที่นี่ก็รู้สึกว่าเวมากเลยนะ
เนี่ยรอบที่แล้วที่มา และอยู่ประมาณบริเวณ ตรงไหนไม่รู้นะแถวนู้นนะ
อ๋อ
เฮ้ย ได้ยิน นั่นนะ ฟังเสียงนี่
นี่เหมือนกับมีเสียงอะไรอย่างเนี้ย เราจะมาเจอของดีสิ
เฮ้ย นกกระตีไหวก็ ทัก นั่นเสียงอะไรวะ
นี่
หาดูดิหาดูดิส่งให้ทั่วเลย
ไม่มีเสียงไม่มีเสียง
ทุกคนต้องขอโทษด้วยนะกล้องมืดทั้งสองตัวก็
มืดมากเลย
ขอโทษขออภัยด้วย เสียงตรงไหนวะ
ไม่มีเสียงนะ น้องสวยก็มา
หาดูให้ทั่วเลยนะสวย นั่น
นี่
ลองปิดไฟดิฟังเสียงดิ
เราปิดไฟหน่อยนะแต่พอเสียว่ามันเสียอะไร นะ
ได้ยินปะ
ได้ยิน อาจจะดูรู้สึก
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เสียงมาจากข้างหน้าเนี่ย
เสียงมาจากข้างหน้านั่นแหละไปกันดูกัน รู้สึกขนลุกมากเลยนะตอนนี้
อะไรเสียงมาจากไหนวะ
เสียงมาจากไหน
เสียงจากตุ๊กแก เฮ้ย มันคืออะไรวะ
อาจารย์ดูมันคืออะไรนั่นน่ะ มันคืออะไรอะ
ลองไปดูดิ
ขาว
ลองไปดู โอ้ยอะไรขาวๆทุกคน
ๆโอ้เฮมือกับที่นาเลยเฮไหมคะ อาจารย์ดูก็เฮนะคะ
ทุกคนเจอไหม
มันเป็นอะไรกันนะ
สวัสดีครับ มันตาหรอ มันคืออะไรเนี่ยทุกคนเจอไหมเนี่ย
ทุกคนเจอไหมคะเนี่ยมันคืออะไรอะ น่า
ผมได้ซูมให้ PSC เห็นแล้ว จังกับมันเป็นก้อนอะไรขาวๆไม่รู้
มันก็ไม่มีเสียด้วยอาจารย์ดู
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เฮ้ย เสียงเหมือนคนร้องเพลงด้วย นั่น ได้ยินไหม
มีเสียอะไรเยอะแยะเลยอะ เนี่ยเสียนี่ก็มี
มาตาลอ มาตาลอ มาตาลอ
มันลุกขึ้นแล้ว มันลุกขึ้นแล้วอะ มันลุกขึ้นแล้วมันจะไปไหนอะ มันคืออะไรอะ
มันเดินหนี หุย
มันหายไปแล้วอะ
หุยหุยไปไหนวะ
นะ
นู่นนู่น
ฮะ
เห็นไหมทุกคนนู่นนู่น
เห็นไหมเห็นไหม
ทุกคน จะกลับมา น่าจะเป็นผู้หญิง หรือเปล่าไม่รู้นะหรือว่ามันเป็นอย่างการที่ สังเกตดูนะเขาโหม ศพพวกคนที่ตายเขาจะโหมกับพวกผ้าเขานะ
ใช่ใช่ใช่
ผมว่าเป็นไปได้นะ
เมื่อก่อนเนี่ยอยู่นี้
โอเคอยู่ตรงนี้เลย
เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยแต่นี่หายไปแล้ว ขึ้นไปดูข้างบนกันไหม
ไปดิไปดูไป
ขึ้นไปดูกัน
เราจะไปดูข้างบนนะเมื่อกี้อยู่ตรงนี้นะ
เมื่อกี้อยู่ตรงนี้เมื่อกี้อยู่ตรงนี้เราจะไปขึ้น ไปดูข้างบนกัน
สวยอยู่
โอเค เดี๋ยวระวังระวังนะ
ไม่ต้องกลัวดวงวิญญาณมันทำร้ายเราไม่ได้หรอก เพราะ ถ้าเกิดว่าเรากลัวเนี่ยมันก็หลอกเราแล้วก็จะทำให้จิตเราเนี่ยนะทุกคน แต่ว่านาลีกับน้องสวยนี่คือว่าเคยผ่านประสบการณ์นี้แล้วจิตเขาน่าจะแข็งแล้วนะ
ไม่ใช่แค่เท่าไหร่แล้วมันก็กลัวอยู่
ไม่เป็นไร ทุกคนมาแก้เขาอยู่ตรงนี้แล้ว
มันอยู่ ตรงนี้แล้ว
เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูนะ
คือจะ ดูดีๆด้วยนะใช่
เฮ้ย เสียงอะไร ขึ้นมาได้ปะ
เอาได้
เสียงอะไรเสียงเขียด มีกบด้วยเหรอ
อันนี้คืออะไรเยอะแยะ
เมื่อกี้เราเจอตรงไหนวะ
ใช่ ใช่อยู่ตรงนี้
โอ้ ที่เดิมเลยทุกคน ตรงนี้เลย แล้วมันหายไปไหนไม่รู้นะ
หายไปไหน
ไปไหนวะ
หายไปเลย
นี่นะทุกคนเมื่อกี้หยุดนี่เลยเพราะผมเจออยู่นะ เพราะผมอยู่ตรงนู้นเลย แล้วมันนั่งอยู่ตรงนี้นะทุกคน ไม่รู้ตอนนี้ไปไหนละ
หายไปแล้วจะดูเอ๊ะ หรือว่าเราเจออะไรดีๆไปแล้ว
ไม่เป็นไรดวงวิญญาณมันหลอกเราไม่ได้หรอก ถ้าเกิดเรากลัวเนี่ยจิตเรากลับไปแล้วอาจจะบ้าก็ได้นะ
เดี๋ยวนะน้องก็
อันนี้สวยก็
ช่วยกันหาไปช่วยกันดูว่ามันคืออะไร
ช่วยตามหานะทุกคน
เพราะว่าเห็นเมื่อกี้ตัว ตรงนี้อยู่เลยอะ มันหายไปเลยนะ เห็นเมื่อกี้
อุ้ย เมื่อกี้ทัก
เออ
เนี่ยตุ๊กแกตัวนี้ทัก ทีละเจอของดีตลอดนะ
จะเปิดพร้อมกันเลยทุกคน
เจอไหมสวย
เจอค่ะ
สวัสดีครับ คืนนี้แค่พ่อพร้อมกับนาเลกับน้องสวยมาพิสูจน์ความจริงนะครับผม แล้วทำไมท่านยังไม่ไปเกิดครับ หรือว่าเป็นอาฆาตที่ว่าเขาตัดหัวหรือว่าเป็นมนุษย์หรือเปล่า
ใช่น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขาสร้างเขื่อนเนี่ยเขาใช้หัวมนุษย์นะคะ
มัน ที่ ทุกคน ใช่ นี่
ก็ไปหาผู้หญิงที่บริสุทธิ์หรือว่าคนท้องนะคะก็มาสร้างเขื่อนแล้วมาสร้างสะพานเนี่ยเพื่อที่จะแข็งแรงดีๆ
โอเคครับผมนาลีก็เคยรู้ประสบการณ์นี้นะเพราะ เขารู้มันนานแล้วนะ เพื่อที่ว่าจะหาคนที่ ท้องใหญ่แล้วก็แบบว่าผู้หญิงบริสุทธิ์นะใช่ไหม
ใช่
แล้วก็จะมาสร้าง เขื่อนเนี่ยเพื่อที่ว่าแข็งแรงนะทุกคนแต่ตอนนี้เมื่อกี้เจออยู่นะ
หายไปแล้ว
เออดีทุกคน เออขอดู เล็บบอกเธอแล้วว่าความมาขอดู เฮ้ยโอ้ยเสื้อผ้านี่ น่าจะเป็นเสื้อผ้านานแล้วนะเนี่ย
อืม
ทุกคนตอนนี้ก็เสียงเหมือนหมาหอนนะ
อืมเสียง
ใช่ไหม
หมาหอนด้วยนะ ไปกัน ไปหา
โอ้ยเสียงอะไรสวย
เสียงอะไรอะเสียงอะไรอะ
เสียงอะไร
เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนี้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรขันนู่นนะจ้า นาลี
เออเออใช่ใช่ใช่นี่
มาดูนี่ดิไปใกล้ๆเลยไป
ไปดูใกล้ๆ
ลงไปดูใกล้ๆดิ
ดูใกล้ๆ
มันคืออะไรวะ นู่นนู่นทุกคนเจอไหมนู่นนู่นนู่น ทุกคนนู่นนู่น
นี่เจอไหมเจอไหมทุกคนแน่หน้ามันคืออะไรอ่ะเนี่ยมันเดิน
แล้วมาก็หอนวะ
หมาก็หอมมากมันเป็นวิญญาณที่มันน่าจะ
เฮี้ยนที่สุดนะ
อืม
ทุกคนเจอไหม นั่น นี่นะ ทุกคนเจอไหมซูมให้ดูเลยนะทุกคน
สวยให้ดูแล้วนะคะเนี่ยมันน่าจะเป็นเวียที่มันจะทรมานเหมือนกันแหละเพราะว่าเขาน่าจะทำให้เขื่อนนี่จะไปเอา มาต้องมาเฝ้าตัวนี้เหรอ
น่าจะใช่นั่นนะลิ พอมารอบที่แล้วจะมีอย่างกับชายปริศนาคนหนึ่งผมขาวนะแล้วมารอบนี้มาเจอแปลกเหมือนกันนะ
มันแปลกมากเลย
ดูดิ แล้วก็เดินไปไหนไม่รู้นะ เดินไปโน่นเลยทุกคน
ไกลขึ้นไกลขึ้นแล้วอะ อะไรเฮ้ย
ลงไปดูดิไปเร็ว เร็วโอ้ย เนาะ ทุกคนไม่มีทางลงเลยวะ ลงได้ไหม
ไปได้แล้ว
โอ้ย ทุกคนลงไม่ได้เลย เอาละหายไปไหนวะนาลีเอ้า
หายไปแล้วเหรอ เออ
หายเลยทุกคน
หายแล้วหายแล้วทุกคน
เฮ้ย
เมื่อกี้ยังเฮอยู่นะ เมื่อกี้ยังเฮอยู่นี่ตอนนี้ก็หายไปแล้วล่ะ
เออเว้ย หายต่อหน้าต่อตาเลยวะ
โอ้เสียแมวด้วยเหรอ
ไม่รู้ตอนนี้เริ่มเสียงทั้งหมาทั้งแมวแล้วนะ
เสียอะไรอ่ะ เสียทั้งหมาเสียทั้งแมวตุ๊กแก
โอ้ตอนนี้แม่ง 4 ทุ่มครึ่งแล้ววะ เฮ้ย
แล้วมัน เสียแล้วว่าเยอะๆไปแล้ว
ทุกคนตอนนี้เหตุการณ์
ตอนนี้เรารู้สึกว่าเรารู้สึกกลัวเลยนะรู้สึกขนลุกมากล่ะ จะดูแล้วกะกันได้แล้วหรือยัง
กลับแล้วเหรอ
จะกลับแล้วว่ารู้สึกน่ากลัวขึ้นน่ากลัวขึ้น
โอเค อ๋อน่ากลัวละโอเค ทุกคนครับผม ตอนนาลีก็เริ่มจะ เขาก็เริ่มจะนี่นะกลัวนิดๆหน่อยๆแต่ว่า ต้องให้เขาเรียนรู้ ประสบการณ์ทีละนิดทีละหน่อยนะทุกคนเพื่อ ว่าต่อไปเนี่ย ตอนนี้เสียงหมาหอนแล้วก็เสียงอะไร วุ่นวายไปหมดเลยนะทุกคน
เสียเยอะๆเลย
เอาอันนี้ทุกคนในค่ำคืนนี้ผมกับนาลี แล้วก็อาจารย์ดุงคนล่าท้าผีเนี่ยกับนาลีคนรักธรรมชาติ มาพิสูจน์ความจริงแต่ว่าเจออยู่นะทุกคนผมไม่รู้ว่า มันคืออะไรแต่ว่าอย่างกับ พูดได้คำเดียวผมก็ ยังจับตัวไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นดวงวิญญาณที่อาฆาตอยู่ในอะไรนะในเขื่อน
ใช่
แล้วก็ ไอ้นี่ที่อะไรนะที่ทุกคนที่เขื่อนนี้ก็สร้างเขื่อนขึ้นมาต้องใช้ผู้หญิงตายท้องกลมหรือว่ายังไงเขาจะตัดเอาในหัวนะแล้วเขาจะมาถวายเพื่อที่ว่าเป็นเขื่อนที่แข็งแรงมาตรฐานนะทุกคนสังเกตดูทุกที่หรือว่าเป็นเขื่อนใหญ่นะมันต้องมีหัวมันโน่นนะทุกคนถ้าไม่มีคือมันไม่ใช่นะทุกคนจะทำ เสียงอะไรวะ
นนโตนกเตเตเว
นกกระตีวายนะทุกคนมันทักมาโอเคทุกคนพี่ FC ทุกคนครับผมในค่ำคืนนี้ผมก็ต้องขอลาพี่ FC ทุกคนก่อนครับผมกับนาลีแล้วก็ สวยครับผม มาพิสูจน์ความจริงแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ดู่คนล่าท้าผีแล้วก็นาลีคนรักธรรมชาติด้วยครับผมอันดับแรกทุกคนติดตามนาลีเยอะๆเข้าไว้แล้วก็ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำ YouTube ต่อนะทุกคนจะได้นาลีมีกำลังใจทำ YouTube ต่อตอนนี้เขาก็ไม่มีรายได้นะทุกคน ก่อนที่เขาจะทำนี้ต่อแต่ตอนนี้สร้างรายยังไม่ได้ติดตามก็ยังไม่ถึง1,000 2,000นะทุกคนเข้ามาติดตามนาลีเยอะๆเข้าไว้เพื่อที่ว่า ต้องขอให้พี่ FC ทุกคนครับผมต้องขอโทษและขออภัยมาติดตามนาลีด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะเพราะเขาก็ไม่มีรายได้ทุกคนโอเคในค่ำคืนนี้เราทั้ง3คนต้องขอลาพี่ FC ก่อนนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค